ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวกัน เปลี่ยนขา ของ ตัวอ่านซิมนะครับซึ่งตัวนี้ นะครับ ขาดแค่ขาเดียวนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งชุดก็ได้นะครับแต่ถ้า ไม่เปลี่ยนก็แกะเครื่องออกมาแค่นี้นะครับแล้วก็ทำการ กรีดพลาสติก ด้านนี้ออกนะครับ นะครับขุดลงไปให้ถึง ขา ทองเหลืองนะครับ นะครับขุดลงไปถึง ขาทองเหลืองนะครับแล้วก็ลงปลั๊ก จากนั้นก็ รอให้หัวแรงร้อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ลงปลั๊กเสร็จเรียบร้อยก็ เติมตะกั่วลงไปนิดนึงนะครับ หัวแรงยังไม่ค่อยร้อนนะครับ นะครับแล้วก็หลังจากนั้น หาขาของฝาซิม ตัวอื่นมานะครับ ตัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทาลงไป วิธีนี้ยุ่งยากนิดนึงแต่ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ แค่นี้ก็น่าน่าจะได้แล้วนะครับหรือว่ากดลงไปอีกนะครับ ก็ดัดให้มันลงไปนะครับ แล้วก็ เป็นอันว่าจบงานนะครับก็ ใช้ได้ตามปกติโดยไม่ต้องแกะออกนะครับ ก็จบรีวิวแค่นี้ครับสวัสดีครับ